ใครว่าไม่สวยต้องดูภาพเซตนี้ของวิกกี้ว่าที่ภรรยาเวียร์ขอบอกต้องตกหลุมรัก ต้องถือว่านาทีนี้เธอคือว่าที่เจ้าสาวที่ฮอตที่สุดในประเทศไปแล้วสำหรับสาวหมวยเจ้าของหัวใจของพระเอกอันดับต้นๆอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์เรียกว่าหลังหนุ่มเวียร์ออกมาประกาศข่าวดีเตรียมสละความโสดในวันที่ 17 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ทั้งเรื่องราวและภาพของสาววิกกี้ก็กลายเป็นกระแสที่ใครๆก็พูดถึงซึ่งแม้ส่วนมากจะมีคำชมถึงความสวยหวานน่ารักแถมยังเก่งสารพัดแต่ก็มีบางส่วนเช่นกันที่เมาท์มอยว่าดูธรรมดาไม่สวยแต่งานนี้ถ้าได้เห็นภาพเซตใหม่ของวิกกี้ที่ผู้ใช้ TikTok BME 2112 นำออกมาเผยแพร่รับรองได้ว่าอาจจะต้องถอนคำพูดและตกหลุมรักเธอคนนี้กันแน่นอนว่าภาพเซตนี้เธอสวยหวานและมีเสน่ห์มากๆไม่เชื่อต้องไปพิสูจน์กันด้วยตาคุณเองเลยจ้า